สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2023 นะครับ อีกหนึ่งวันที่อากาศร้อนเหลือเกินนั้นเพื่อน Fear and Greed Index 64 จากวันนี้ 60 วันนี้มาพูดถึงข่าวที่เป็นประเด็นพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับ Exchange Binance Bloomberg Crypto นะครับเขาทวีตบอกว่า กระทรวงยุติธรรมสหรัฐกำลังสืบสวนสอบสวน ว่า Crypto Exchange Binance ถูกใช้เป็นเครื่องมือให้คนรัสเซียบางกลุ่มบางคนเนี่ยใช้เป็นท่อน้ำเลี้ยงในการหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาและนานาชาติ สรุปข่าวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นปี 2022 สหรัฐอเมริกาเคยส่ง watch list ให้กับทาง Binance หรือส่งรายชื่อให้กับทาง Binance ว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกากับนานาชาติกำลังคว่ำบาตร 1 2 3 4 อยู่นะ คนที่เป็นนักการเมือง ญาตินักการเมือง ผู้สนับสนุนทางการเมืองของรัสเซีย ส่งให้กับ Binance Binance ได้รายชื่อมาพี่ตีก็ครับครับเดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวผมแบนให้นะครับ แต่ปรากฏว่าอะไรทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐล่าสุดเขาสงสัยว่า Binance เนี่ยยังเปิดให้กลุ่มคนบางกลุ่ม ที่เป็นคนรัสเซียหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศรัสเซีย ส่วนเกี่ยวข้องทางการทหารทางธุรกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยใช้ Exchange Binance เป็นเครื่องมือในการโยกย้ายสินทรัพย์ หรือเพื่อใช้เป็นท่อน้ำเลี้ยงใช้ในการฟอกเงินนะครับ ก็ทางกระทรวงยุติธรรมเขาขอสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ ทั้งที่ถ้าใครจำได้พี่ตีซีซีเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แกออกมาทวีตพยายามเคลียร์ตัวเองออกมาพูดจนปากเปียกปากแฉะแกบอกว่าทาง Binance จ้างพนักงานเพิ่มนะ เพื่อที่จะมาเป็น Security Team ในการดูแลการ KYC ดูแลพวกค้ายาพวกฟอกเงินก่อการร้าย กลุ่มที่สหรัฐอเมริกามองว่าก่อการร้ายนะครับ แล้วก็ทุกกลุ่มที่พยายามหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรเนี่ยทาง Binance เขาพยายามอยู่นะครับ เรื่องนี้พี่ตีออกมาพูดหลายต่อหลายครั้งข่าวนี้เขาบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกายังไม่ได้กล่าวหา Binance นะ เพียงแต่กำลังสืบสวนสอบสวน เพราะเขามีมูลนะครับทาง Binance Exchange เนี่ยไม่ใช่ Exchange เดียวที่ทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาจับตาอยู่ จริงๆ มีหลายต่อหลาย Exchange ที่ถูกใช้ในการเลี่ยงการคว่ำบาตรหรือหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรนะครับ ประมาณนี้ เสียงบนโซเชียลแน่นอนรำคาญกับข่าวแบบนี้นะครับ เสียงบนโซเชียลเนี่ยเหมือนกับมองว่าทางสหรัฐอเมริกาหรือกลุ่มนักการเมืองบางกลุ่มของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจ้องจะเล่นคริปโตนะครับ ตอนนี้ดอลลาร์มีปัญหาธนาคารเล็กๆ ก็ถูกปิดเป็นว่าเล่นนะครับ ต้องการเข้ามาหาเรื่องคริปโต เพราะกลัวคริปโตจะมาแทนอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับทุกครั้งที่ผมพูดถึงข่าวสหรัฐอเมริกากับคริปโตเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมว่า ในสภาของสหรัฐอเมริกา มีทั้ง นักการเมืองสายเลือดบล็อกเชนและนักการเมืองที่เป็นศัตรูกับ Crypto currency นะครับ ก็ว่ากันไป ต่อไปมาพูดถึงข่าวจากรัฐนิวยอร์กนะครับ ล่าสุดอัยการสูงสุดของรัฐนิวยอร์กคุณลาทิเชีย เจมส์ เธอออกมาผลักดันร่างกฎหมายฉบับใหม่นะครับร่างกฎหมายที่เธอบอกว่า จะมาปกป้องนักลงทุนเพิ่มความโปร่งใสให้กับอุตสาหกรรมคริปโต และจะเป็นร่างกฎหมายฉบับที่เฮี้ยบที่สุดในสหรัฐอเมริกาเข้มข้นที่สุดในสหรัฐอเมริกาสำหรับอุตสาหกรรมคริปโต เธอพูดอย่างนี้นะฮะเธอบอกว่า อีฉันต้องการความชัดเจนในนิยามของการเป็น crypto broker crypto exchange หน้าที่ของ exchange ฉันต้องการให้มีการตรวจสอบ crypto exchange มีการ audit exchange รวมถึง stable coins การให้ exchange มีหน้าที่รับผิดชอบในกรณีที่ลูกค้าของ exchange ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ตกเป็นเหยื่อของ crypto project ไปจนถึง crypto scam ต่างๆที่ลูกค้าได้รับผลกระทบนะครับ ก็ร่างกฎหมายมี 30 หน้านะครับทั้งหมดสั้นๆคือคร่าวๆ หลายอย่างดูดีนะครับหลายอย่างต้องดูกันต่อไปนะกฎหมายแบบนี้หรือร่างกฎหมายแบบนี้เนี่ย ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะนะครับ การ audit exchange เป็นเรื่องดีนะครับการ audit stablecoin 1 ต่อ 1 เป็นเรื่องดี แต่ถามว่า เกิดมีการเปลี่ยนแปลงว่าจะต้องรายงานรายชื่อคนที่โอนเงินจาก Centralized Exchange ไปใช้ Decentralized Exchange เนี่ย อันนั้นก็เกิดปัญหาแน่นอนนะครับการรายงานการ KYC Stake Pool Operator อย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำไม่ได้หลายอย่างบน DeFi ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับก็ต้องดูกันต่อไป การเมืองกับคริปโตค่อนข้างวุ่นวายนะครับเป็นอะไรที่ ต้องดูห่างๆอย่างห่วงๆนะหลายคนใช้ข้อมูลแบบนี้โดยเฉพาะเจ้าเนี่ยใช้ในการ short ตลาดหรือ long ตลาดนะครับ เรานักลงทุนรายย่อยก็สาย VI นะผมว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง Bitcoin ผ่านมาหมดแล้วนะครับผ่านมาทุกวิกฤตนะครับจาก ราคาไม่ถึง1บาททุกวันนี้ก็นะเกือบล้านนั่นเพื่อน คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม